วางไปเลยละ บอลอะ โอ้ น็อกแน่นอน น็อกแน่นอน อาจารย์ครับ
ใจเย็นต่อ เงียบเด้อ เงียบเด้อ
ต๋อมสู้ๆ
เดียว ลูก เข้าแล้ว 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 เข้า เดียว ลูก เดียว ลูก ลูก ตะกี้ได้แล้วนะ บ่ออกมาได้
ใจเย็นน้อง ใจเย็น
คนมาจากระบบรัวเร็ว จางกูก็ได้ กูก็ได้
ต๋อมมานี่เด้อ ต๋อม
มาเลยลูก มาเลยลูก ซัดมาเลย มาเลยลูก ซัดเต็มข้อมาเลย บ่ต้องมากมาย เออ
มีกำลังใจนะต๋อม
ถ้าเป็นบอลนี่นะ เพื่อโยกเต็มข้อแล้วแห้งนะ เออ เออ ได้ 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 แห้งนะ เออ เออ เออ
ใจเย็นๆ คิดเอาคนเดียวเนาะ คนเดียว คนเดียว คิดเอา คิดเอา ใจเย็น
ไม่รู้สะบัด ไม่รู้สะบัด ฮะ